กันต่อเรื่องของการตรวจสอบบรรดาบอสของ The iCon Group นะคะหนึ่งในนั้น บอสเอกคุณชื่อไหม
จับ อืม
บรรดาแม่ข่ายต่างๆหรือใครที่เข้าเครือข่ายอาจจะรู้จักกันในนามของบอสหมอเอกนะคะแต่พอตรวจสอบแล้ว
อา
บอสเอกนั้นเป็นหมอเถื่อนค่ะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เองนะคะทางสบส.ค่ะโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพจะเข้าแจ้งความเอาผิดนะคะกับบอสเอกหมอเถื่อนค่ะและก็จะตรงตรวจสอบลงพื้นที่ไปนะคะเพราะเห็นบอกว่ามีการเปิดคลินิกถึง2แห่งด้วยกัน
อืม ครับ
เฮ้ยคลินิกอะไรคะตัวเองไม่ใช่หมอ
เห็นมันมีภาพปรากฏออกมาตอนที่ไปแตะไปจับดูแลคนไข้หรืออะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องราวนี้นะคะคุณผู้ชมคะกรณีที่มีการแอบอ้างว่าเป็นหมอเพื่อหวังประโยชน์ทางการตลาดให้กับบริษัทที่ตัวเองทำนั้นแต่ตัวเองไม่ใช่หมอจริงเนี่ยมีความผิดเข้าข่ายอะไรบ้างซึ่งถ้าไปตรวจดูแล้วไม่ว่าจะมีความผิดเกี่ยวกับพรบวิชาชีพเวชกรรมนะคะการประกอบวิชาชีพที่ไม่ใช่หมอจริงๆเนี่ยต้องโดนตรวจสอบล่าสุดเช้าวันนี้นะคะทางด้านนายกองตรีดร.ธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะพร้อมด้วยเลขาธิการแพทยสภาพลอากาศเอกนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญรวมไปถึงทางอธิบดีกรมสนับสนุนและบริการสุขภาพดร.นายแพทย์ภานุวัฒน์ปานเกตค่ะ ท่านเดินทางไปแจ้งความเอาผิดนะคะกับ
สาธารณสุขนะครับวันนี้เดินทางมา
ดร.
ในช่วงสาย
ฐานานนท์หิรัญชัยวันหรือ
ยังมีทนายอีกหลาย ชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
บอสหมอเอกที่แอบอ้างเป็นหมอ
ก็จะเดินทางกันเข้ามานะฮะตอนนี้
โดยคุณธนกฤษนะคะบอกว่ามีการเผยแพร่ภาพและก็คลิปผ่านทางโซเชียลที่มีการใส่ไอ้เครื่องหูฟังตรวจผู้ป่วย
ทางตัวแทนของ กระทรวงสาธารณสุขมาแล้ว
ครับ
ทำให้เกิดความสับสนและก็ไม่สบายใจแก่สังคมหลังจากมีการสอบถามมายังแพทยสภานะคะซึ่งมีการตรวจสอบยืนยันว่า
ครับ
บอสเอกนั้นไม่ได้มีชื่ออยู่ในระบบของการเป็นนายแพทย์
คือ จากการที่ สื่อมวลชนให้ความสนใจในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
หากไม่ปรากฏชื่อก็นับว่าเป็นหมอเถื่อนแม้จะเรียนจบเทคนิคการแพทย์
หมอเอกนะครับที่ มีการให้สัมภาษณ์จากสื่อหลายๆสื่อก็คือ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาประกอบ
เรื่องของการที่แสดงตนเป็น
อาชีพเกี่ยวกับเวชกรรมหรือ
คุณหมอแล้วก็ในภาพ
รักษาคนได้แบบหมอ
ข่าวก็จะเห็นได้ว่ามีการ
วันนี้ก็เลยเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อเอาผิดนะคะฐานความผิดพรบวิชาชีพเวชกรรม
ตรวจ นะครับ คนที่ ไม่ทราบว่าเป็นผู้ป่วยหรือไม่ป่วยเราตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยแล้วก็เป็นการ
พุทธศักราช 2525 ฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
แสดงให้เห็นถึงว่าตัวเองนั้นอ้างตนเป็น
และก็เรื่องของสถานที่ที่ใช้ในการตรวจรักษาซึ่งจะต้องดำเนินการในส่วนของพรบสถานพยาบาล
นายแพทย์หรือเป็นหมอนะครับซึ่ง จะทำให้เกิดความ สับสนและเกิดความ ไม่สบายใจต่อสังคม ครับดังนั้นเนี่ย ก็มีผู้ที่
พุทธศักราช 2541 ฐานประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตและดำเนินกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยค่ะ
ร้องมายังกระทรวงนะครับแล้วก็ร้องมาทาง งานของทางแพทยสภาซึ่งวันนี้เนี่ยท่าน เลขาธิการแพทยสภาพลอากาศเอกดำเนินการในเรื่องของการมาแจ้งความนะครับ ร้องทุกข์กับทางพนักงานสอบสวนปคบในเรื่องของการแสดงตนเป็น คุณหมอนะครับตามพระราชบัญญัติประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสถานที่ดังกล่าวที่ใช้ในการตรวจรักษาเนี่ยนะครับเราก็จะต้องดำเนินคดีในส่วนของพรบสถานพยาบาลนะครับดังนั้นเนี่ยใน2เรื่องนี้ที่เราที่ต้องดำเนินการและวันนี้เนี่ยมีการ มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับจากคุณหมอดังกล่าวเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะทางด้านของคุณธนกฤษบอกว่าจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานพยาบาลและคลินิก 2 จุดค่ะว่ามีการขออนุญาตเปิดคลินิกหรือไม่
พรุ่งนี้ 10 โมงที่คลินิกแถวรามอินทรา
โดยทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะดำเนินการคู่ขนานไปกับแพทยสภา
ก็แจ้งไว้ พรุ่งนี้จะ เดินทาง10 โมง
ส่วนเรื่องของใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ของ
แล้วพรุ่งนี้ไปกับอย.
บอสเอกหมอเถื่อนคนนี้นะคะซึ่งเป็นสาขาที่เรียนจบมานั้นคาดว่าปัจจุบันน่าจะหมดอายุไปแล้วค่ะ
และทีมของกระทรวงทั้งหมดที่จะต้องไป ก็มีหน้าที่ที่เราจะ
อ้าว
หมดอายุไปแล้ว
อืม
แต่ยังมาทำ
อีกจุดหนึ่งน่าจะเป็น
รูปที่มีการเผยแพร่หรือทำการตรวจแบบนี้
ที่มันเป็นสปาถามว่า
มีความผิดหรือไม่เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พื้นที่
อือฮึ
ที่เกิดรู้